มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลิกกันแล้วจีน่าและโอ๊ต เป็นอีกหนึ่งข่าวสะเทือนวงการบันเทิงเป็นอย่างมากนะคะ เมื่อล่าสุดมีการรายงานข่าวถึงคู่รักสามีภรรยาต่างวัย อย่างคู่ของนักแสดงรุ่นใหญ่ชื่อดัง โอ๊ตวรวุฒิกับจีน่าอันนา หลังมีข่าวลือว่าได้เลิกรากันแล้วและจบความสัมพันธ์ลงเรียบร้อยแล้วค่ะ ล่าสุดนะคะ สดๆร้อนๆวันที่ 10 พฤษภาคม 2565 ในรายการตกมันบันเทิงได้มีการรายงานข่าว ถึงคู่รักสามีภรรยาต่างวัย อย่างคู่ของโอ๊ตวรวุฒิแล้วก็จีน่าอันนานะคะ ที่มีอายุห่างกันถึง 21 ปี ได้ยุติความสัมพันธ์ ซึ่ง 3 พิธีกรดังก็ต่างช่วยกันอ่านข่าวค่ะ โดยบอกว่ามีข่าวลือล่าสุด เปิดเผยจากวงในคนใกล้ชิดของทั้งคู่ว่าทั้งคู่ได้เลิกรากันแล้ว ยุติความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยากันแล้ว หลังแต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเมื่อปี 2560 อายุห่างกัน 21 ปี มีลูกด้วยกัน 2 คนก็คือน้องโอลาฟกับน้องโอเลิฟ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ แหล่งข่าวคนใกล้ชิดยังบอกอีกว่า แต่เขายังบอกว่าถึงจะเลิกรากันแล้ว แต่ว่าทั้งคู่ยังคงอยู่บ้านหลังเดียวกันอยู่ แต่ว่าแยกนอนกันคนละห้องค่ะ เลิกกันแล้วค่ะ จีน่า-โอ๊ต ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ